สวัสดีค่ะ สวัสดีกับช่องแม่เหมียวฟินแลนด์ Channel ค่ะ มื้อนี้บรรยากาศดีดีจ้ะข้างนอกมีแดดจ้ะแต่ว่ากะยังบ่ว่าเข้าสู่ฤดูร้อนนะคะ อาจจะมีหิมะลงมาคือปีที่แล้วนะคะ ช่วงเดือนเมษาก็ยังมีอยู่เนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้บรรยากาศดี ก่อนไปทำงานแม่เหมียวก็เลยพาออกมา อ่ารับอากาศข้างนอกสูดอากาศหายใจจักหน่อยเนาะค่ะ เอ่อเดี๋ยวแม่เหมียวสิพาย่างชมบริเวณหน้าบ้านเนาะค่ะเนาะแล้วก็สิพาเบิ่งว่าเฮาสิได้ปลูกผักง่ายบ่เนาะจ้ะเห็นแดดแบบนี้แล้วก็ตื่นเต้นเด้จ้ะวิถีชีวิตอยู่ต่างแดนเนาะทุกปีทุกปีของแม่เหมียวนี่จะปลูกผักกินเองนะคะ ในฤดูร้อนกะบางที่ก็เอาผักไทยมานำจ้ะสิปลูกได้แต่ใบแมงลักแล้วก็กวางตุ้งนี่ได้เป็นบางครั้งนะคะข้าหน้านี่แม่เหมียวบ่ประสบความสำเร็จจักเทื่อนะคะ แต่กับปีนี้จังคอยเบิ่งกันค่ะว่าแม่เหมียวจะลงหยังแน่ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ ก่อนสิไปทำงานนี่แม่เหมียวพาเดินชมบริเวณหน้าบ้านนี่เอาค่ะเฮามาเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะเดี๋ยวแม่เหมียวกลับกล้องให้เบิ่งก่อนเนาะค่ะ บ้านแม่เหมียวกะหลังน้อยๆนะคะ อยู่ประเทศฟินแลนด์นี่กะบ้านหลังน้อยๆ เริ่มมีแดดแบบนี้ดอกไม้อีหยังสิกะสิเริ่มโผล่แล้วนะคะ เริ่มโผล่เร็วมากๆเลยค่ะเบิ่งแม่เหมียวให้เบิ่งเพิ่นก็จะเริ่มนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เฮาก็จะได้เห็นเป็นดอกไม้ให้อากาศมันอุ่นกว่านี้แม่เหมียวจังจะพาออกมาทำความสะอาดหน้าบ้านเนาะค่ะ แล้วก็มุมทางนี้ ที่แม่เหมียวปลูกผักทุกปี แล้วก็จะมีต้นลูกแพรแล้วก็มีต้นเชอร์รี่ แล้วก็มีต้นแอปเปิลตรงนี้นะคะ แล้วก็เคยปลูกผักตรงนี้ล่ะ ตอนนี้หิมะเพิ่งละลายค่ะ ดินก็ยังแข็งอยู่ และอันนี้ก็เป็นบ้านผักเนาะค่ะ เฮาก็จังมาเบิ่งมื้อต่อไปจ้ะ พอแต่เริ่มมีแดด ก็เจ้าก็เริ่มมาไถพรวนดินแล้วนะคะ ไถพรวนดิน แล้วจักหน่อยก็เจ้าก็จะเอาขี้หมูมาใส่อีกนะคะ แล้วก็จะคาดคาดจากนั้นก็เจ้าก็จะได้ลงเม็ดพืชพันธุ์ต่างๆ ที่กระเจ้าปลูก ปีนี้แม่เหมียวบ่รู้ว่าก็เจ้าจะปลูกหยังนะคะ ทุกปีก็คือจะปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่นั่นแหละแต่ปีนี้แม่เหมียวบ่มั่นใจว่าเพิ่นจะเปลี่ยนบ่นะคะ นี่ เดี๋ยวแม่เหมียวพาย่างไปเบิ่ง ช่วงที่ พากันทำความสะอาดเนาะค่ะ ว่าจะให้ลูกสร้างบ้าน สรุปแล้วปีนี้ก็ไม่ทันนะคะน่าจะบ่ทันน่าจะบ่ได้สร้าง ก็เลยจะต้องเป็นที่ปลูกผักของแม่ คือเรื่องเอกสารของประเทศฟินแลนด์นี่ค่อนข้างที่จะยากนะคะ ยากแล้วก็ใช้เวลานาน ถ้าใบอนุญาตทั้งหมดไม่ผ่าน กะกะยังสิไป ยื่นขอจากแบงก์บ่ได้แม่จ้ะไอการสร้างนี่ก็จะกู้แบงก์ล่ะค่ะเพราะว่าเฮาก็สิกู้แบงก์สร้างเนาะแล้วก็ผ่อนไปจนบ่มีเงินสร้างเองดอกจ้ะแม่เหมียวเงินบ่หลายปานนั้นก็อยู่ในครอบครัวที่ธรรมดาเนาะค่ะนี่ เห็นบ่คะตอนนั้นแม่เหมียวพามาเบิงมันเป็นหิมะตอนนี้มันละลายหมดแล้วจ้ะ แล้วตรงนี้ล่ะค่ะที่จะให้ลูกสร้างบ้านแต่ไม่ทันเดี๋ยวมือใดวันหยุดแม่เหมียวต้องพาแฟนออกมาล้อมรั้วล่ะค่ะเพราะว่าผู้คนเซาก็เจ้าจะได้ฮู้ว่า ก็เจ้าจะได้เริ่มไถแต่ตรงใดแต่เพิ่นมาวัดกันแล้วล่ะค่ะเทื่อนึง ก็แม่เหมียวอาจจะบ่เอาไปถึงตามเก่าเนาะค่ะ นี่ เฮาย่างมาทางนี้นะคะพามาชมบริเวณที่จะปลูกผัก ส่วนด้านหลังตรงนี้นะคะ หลังบ้านแม่เหมียวตรงนี้ที่บ้านโดนไฟไหม้ตรงนี้เนาะก็เจ้ากะถามขายให้แม่เหมียวกับแฟนอยู่ค่ะก็เลยว่าจะซื้ออยู่แต่ว่าให้เจ้าเคลียร์เอกสารเจ้าให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเพราะว่าเพิ่นเอาที่เข้าแบงค์เนาะค่ะเพิ่นเอาที่เข้าแบงค์ แล้วก็สร้างบ้านตอนนั้นบ่ฮู้ว่ายอดเงินเพิ่นเหลือหลายปานใดก็เลยให้เพิ่นปิดจนสะอาดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็จังเอาใบนั้นมาขายให้แม่เหมียวก็จะซื้ออยู่ค่ะตกลงกันแล้ว เพิ่นขอเวลาเคลียร์ตัวเองนะคะ เพิ่นขอเวลาเคลียร์ตัวเองเดี๋ยวเฮาก็จะได้ซื้อตรงนี้ มันเป็นที่เก่าของรุ่น พ่อของปู่นะแม่จ้ะ อันเพิ่นขายตอนนั้นบัดนี้ก็เจ้าก็เลยถามขายขึ้นให้ให้แฟนว่าเสียซื้อไว้บ่แฟนเราเสียดายเราก็เลยสิซื้อไว้จ้ะ เป็นที่มูลว่าจังสีเนาะค่ะเนาะเป็นที่ทรัพย์สมบัติเก่าก็ดีเลยค่ะ คันทันได้ตรงนี้แม่เหมียวก็จะได้ปรับตรงนี้ให้เสมอกันเลย ให้เสมอกันเลยจ้ะ เป็นแปลงเดียวกันนี่ค่ะ เดี๋ยววันหยุดแม่เหมียวจะพาออกมาตรงนี้ค่ะมาล้อมรั้วนะคะ เอาเฮ็ดให้มันแบบสวยงามนะคะสวนเฮาสวยงามแม่เหมียวว่าจะปลูกสตรอเบอรี่น้ำนะคะปีนี้แล้วก็หาอ่าราสเบอร์รี่มาปลูกไว้พอได้เก็บพอได้ย่างมาสวนนะจ๊ะ เนี่ยเดี๋ยวให้แฟนไถให้ ตรงนี้ก็ น่าจะบ่นี่นะคะน่าจะบ่ได้ทำบ้าน ก็รอก่อนเนาะค่ะ เอาแม่เหมียวจะพายางกลับคืนเนาะค่ะ ส่วนหลังแดงๆตรงพูนนะคะ เนี่ยแม่เหมียวซูมให้เบิ่ง นี่กระสวนของยานะคะ บ้านน่ะจะอยู่เห็นว่าหลังคาดำๆด้านในจ้ะนั่นคือบ้านยาแต่ว่าเฮาข้ามกันไปตรงนี้บ่ได้เด้จ้ะเพราะว่าตรงก่อนๆจะถึงต้นไม้น่ะมันจะมีร่องน้ำที่เขาจะทำร่องระบายน้ำไหมเพราะว่าถ้าสมมติว่าหิมะมันเยอะๆมันบ่มีช่องน้ำระบายไปมันจะเป็นน้ำท่วมน้ำขังกระเจ้าก็ระบบของกระเจ้าเนาะกระเจ้าก็เลยให้เฮ็ดเป็นร่องน้ำจ้ะ นี่ พาชมบรรยากาศสวยงามเนาะค่ะเนาะ บ้านแม่เหมียวอยู่ทงไฮทงหน้าได้จ้ะบ้านแม่เหมียวอยู่บ้านนอกอ่าห่างจากตัวเมืองที่ไปทำงานน่ะกะ สามสิบสี่สิบกิโลไปกลับมือนึงก็เกือบร้อยกิโลจ้ะแต่ว่ามันก็ได้ค่าเดินทางอยู่จ้ะ ภาษีก็คืนค่าเดินทางให้เฮาอยู่ ถ้าไปทำงานเกินยี่สิบกิโลต่อวันภาษีก็ให้เฮาแจ้งเข้าไปในใบภาษีแต่ละปีแม่จ้ะเฮาก็จะได้เงินคืนจ้ะ แต่ว่าคือรายปีเนาะค่อยจะได้คืนเขาหักลบปบหนี้กับภาษีของเฮาเหลือเท่าใดเขาก็จะโอนเข้าบัญชีจ้ะ ก็ถือว่าสวัสดิการก็เจ้าก็ดีอยู่ เอาค่ะแม่เหมียวกับผ้าเดินชม ที่จะเตรียมปลูกผักแล้วเนาะค่ะรอมีวันหยุดแม่เหมียวจะพาออกมาข้างนอกมาลื้อรั้วนะคะให้แฟนทำให้เนาะค่ะเขาจะได้รู้ว่าปลูกผักตรงไหนแน่ปีนี้จ้ะ กะจังใดกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยจ้ะเรื่องด้วยเวลาแต่ละประเทศอาจจะบ่ตรงกันเดี๋ยวแม่เหมียวเลิกงานมาอยู่บ้านแล้วก็แม่เหมียวจะตามไปเยี่ยมบ้านทุกคนตอบคอมเมนต์ทุกคนนะคะจังใดกะขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วก็ส่งกำลังใจแม่เหมียวตลอดนะคะตอนนี้แม่เหมียวกลับมาแล้วค่ะสุขภาพแข็งแรงแล้วนะคะแม่เหมียวขอตัวเข้าบ้านไปเตรียมตัวไปทำงานก่อนเด้อจ้าสวัสดีค่ะ